ค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาคอยรอแถวที่จะเข้าไปพระราชวังในหลวงของประเทศญี่ปุ่นนะคะ มหาจักรพรรดินะคะ ตอนนี้ก็มากันทั้งหมด 4 คนนะคะ อยู่ข้างหลัง 3 นะคะ แล้วก็นี่ก็คือคุณน้องอ๋อมรู้สึกว่าจะได้เข้าหรือไม่ได้เข้ายังไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ มาคอยกันเยอะมากเลย น้องอ๋อมมีอะไรจะคุยไหมคะ
ตอนนี้ยืนคอยได้ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วค่ะ
ถ้าได้เข้าก็ดีใจเนาะถ้าไม่ได้เข้าก็ช่วยไม่ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คอยกันต่อไปนะคะ
ค่ะ
ก็คนเขาก็คอยกันเยอะ แล้วก็คนที่จะคอยเรานะคะ นี่นะคะ พระราชวังของพระเจ้าแผ่นดิน ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ ถ้าเราไม่ได้เข้าก็เราก็ไม่เสียใจนะคะ เพราะมีคนคอย เยอะนะคะ ว่าถ้าได้เข้าก็โชคดี ถ้าไม่ได้เข้าก็กลับบ้านแค่นั้นเองไปที่อื่น ไหนๆมาแล้วเราก็ต้องคอยนะคะ
เดินละเดินละเริ่มเดินละ
เอาละค่ะ ก็ตอนนี้เรากำลังยืนคอยแถวกันนะคะ ที่พระราชวังหน้าพระราชวังของพระเจ้าแผ่นดินในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไม่ทราบว่าจะได้เข้าหรือไม่ได้เข้านะคะ แต่มาแล้วคอยค่ะ ถ้าไม่ได้เข้าก็อาจจะกลับบ้าน เพราะคนญี่ปุ่นก็คอยเหมือนกัน เราก็ต้องคอย ในความอดทนนะคะ อาจจะมีความโชคดีสำหรับเราได้มาเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ขอบคุณค่ะ
แต่ตอนนี้ฝนลงแล้วนะคะ
<laughs> แต่ตอนนี้ฝนเริ่มลงแล้วนะคะ
ตอนนี้ฝนลงแล้วนะคะ ลงเม็ดแล้วค่ะ
ค่ะ ก็อาจจะหายนะคะ คงไม่มีปัญหา โอเคนะคะ ขอบ